มีคนถามถึงน้องดิวน้องดิวไปไต้หวันแล้วค่ะก็เพิ่งคุยกันเพราะว่า
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อาจารย์มีข่าวกับน้องดิว
อร่อย น้องดิวใคร
คนคิดว่าเราลดสถานะกันเพราะว่าน้องดิวอริสรามาเป็นมือที่สาม
อ๋อแล้วไม่ใช่เหรอสรุป
ดิวอริสรา
เอ้านี่ก็หาเรื่องให้ตัวเองหาเรื่องให้ดิวอีกเนาะ
<laughs> ให้ทัวร์มาลง
ใช่คือดิว เดี๋ยวดิวจะกลับมาเลยบอกว่างั้นมาไลฟ์ด้วยกันแล้วก็มานั่งอธิบายเลยคนจะได้ไม่เข้าใจผิด
คือ
กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนนะคะหลังจากที่ทางด้านของธัญญ่า ธัญญาเรศค่ะออกมาประกาศลดสถานะกับเป๊ก สัณณ์ชัยคุณผู้ชมสามีนักธุรกิจโดยก็ได้มีการโพสต์ข้อความแหละนะคะบอกว่าลดสถานะเป็นแค่พ่อกับแม่ของลูกนะคะลูกไม่ติดอะไรนะคะร่วมงานกันได้เหมือนเดิมค่ะพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นสั้นๆนะคะว่า20 ปีบริบูรณ์จนทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้ธัญญ่าตัดสินใจลดสถานะเป๊กเป็นเรื่องเกี่ยวกับมือที่3หรือไม่นั่นเองคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะชาวเน็ตหลายคนเนี่ยก็โยงไปถึงนางร้ายสาวสวยอย่างดิวอริสราค่ะที่เพิ่งเลิกรากับสามีหนุ่มและสนิทสนมกับเป๊กนะคะโดยเป๊กเนี่ยเป็นคนช่วยเหลือดิวในวันที่ล้มติดหนี้นับ10 ล้านและเมื่อมีคนเข้าไปถามธัญญาในไลฟ์นะคะว่าเรื่องเกิดขึ้นเกิดจากดิวหรือเปล่าธัญญาก็ชี้แจงชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวกับดิวนะคะไม่เกี่ยวเลยและนอกเหนือจากนี้ดิวเนี่ยยังได้มีการนะคะตอบชาวเน็ตรายหนึ่งที่โยงว่าดิวเนี่ยเป็นมือที่3ที่ทำให้เป๊กธัญญาลดสถานะลงโดยก็ได้มีการบอกนะคะว่าไม่มีโอกาสค่ะพี่ๆทุกคนนะคะรวมทั้งพี่ธัญญาล้วนเป็นพี่ที่ดิวเคารพและมีพระคุณกับดิวทั้งหมดนะคะพี่เป๊กช่วยพี่ธัญญาให้กำลังใจและพร้อมเป็นที่ปรึกษาเราต้องไม่ตั้งสมมติฐานในเรื่องความสัมพันธ์นะคะของคนอื่นจากการมองโลกในมุมมองของเรานะคะเพราะบนโลกใบนี้มันก็มีคนที่เขารักและหวังดีต่อกันโดยไม่หวังผลอะไรอยู่นะซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของดิวได้มีการออกมาตอบกลับชาวเน็ตไปค่ะคุณผู้ชมกระทั่งต่อมานี่เลยค่ะทางด้านของพี่ธัญญานะคะพี่เป๊ก สัณณ์ชัยแล้วก็อาจารย์เบียร์เนี่ยได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมกันนี้นะคะทางด้านของพี่ธัญญาเนี่ยก็ได้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งบอกนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวกับดิวอริสราคุณผู้ชมอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพี่ธัญญากันค่ะ
มีคนถามถึงน้องดิวน้องดิวไปไต้หวันแล้วค่ะก็เพิ่งคุยกันเพราะว่า
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อาจารย์มีข่าวกับน้องดิว
อร่อย น้องดิวใคร
คนคิดว่าเราลดสถานะกันเพราะว่าน้องดิวอริสรามาเป็นมือที่สาม
อ๋อแล้วไม่ใช่เหรอสรุป
ดิวอริสรา
เอ้านี่ก็หาเรื่องให้ตัวเองหาเรื่องให้ดิวอีกเนาะ
<laughs> ให้ทัวร์มาลง
ใช่คือดิว เดี๋ยวดิวจะกลับมาเลยบอกว่างั้นมาไลฟ์ด้วยกันแล้วก็มานั่งอธิบายเลยคนจะได้ไม่เข้าใจผิด
คือ ต่างคนต่างไปทำงานเถอะไม่ต้องมายุ่งเรื่องของ คนอื่นเขาหรอกน้องๆเอ้ย
ไม่ต้องสอนชาวบ้านใช่ไหม
แหมที่เรื่องคนอื่นก็ชอบสารเขานะเวลามีข่าวอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยเลย
อย่าเลย
มีแต่ตัวเองแหละ มันยาก
นี่กูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
<laughs>
มีคนบอกว่าอาจารย์เป็นตัวกลางกูว่าจะเป็นตัวตีมากกว่าตอนเนี้ย
และนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของพี่ธัญญ่าได้ชี้แจงไปนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวกับดิวอริสราท่ามกลางชาวเน็ตเนี่ยมีการเข้ามาคอมเมนต์แหละคุณผู้ชมบอกนะคะว่าพี่ย่าพูดจนคอแห้งนะคะว่าไม่ใช่ดิวคนในเน็ตก็เชื่อมั่นในตัวเองมากว่าเป็นดิวนะคะต้องใช่ดิวเพราะพี่ย่านะคะพี่พูดเสียงสูงภาษากายมันดูออกสรุปพี่เป๊กเป็นสามีพี่ย่าหรือเป็นสามีชาวเน็ตกันแน่รู้ดีกันไปหมดจริงๆค่ะบางก็บอกต่อนะคะว่าเราก็ว่าไม่ใช่ดิวเพราะคุณไผ่รู้จักกับคุณเป๊กสนิทกันนะคะมันใกล้กันเกินไปและอีกอย่างคุณธัญญ่านะคะไม่เคยปกป้องเมียน้อยเพราะที่ผ่านมาก็โดนหักทุกคนไม่สนใครทั้งนั้นชอบนะคะและก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่มีการเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ก็เป็นว่าแหละคุณผู้ชมคะพี่ธัญญ่าเองก็ได้มีการออกมาเคลียร์ไปแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับดิวอริสราแต่อย่างใดนะคะก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้ทางด้านฝั่งของดิวอริสรานะคะรวมถึงทางด้านของพี่ธัญญ่าแล้วก็พี่เป๊กจะมีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะรวมถึงเคลียร์ประเด็นดังกล่าวนี้อีกไหมนะคะหลังจากนี้อันนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามนะคะรอฟังจากปากของทุกๆฝ่ายกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ